สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Black Cat Tarot นะคะ กับการทำนายดวงแบบ Pick a Deck หรือ Pick a Card นั่นเองนะคะ ก็คือการทำนายดวงแบบการสุ่มเลือกกองไพ่นะคะ ในคลิปนี้นะคะ แม่หมอจะมา ทำคลิป Pick a Deck ในหัวข้อที่ว่าสิ่งดีๆที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณในเร็วๆวันนี้นะคะ ซึ่งแม่หมอไม่ได้ทำ คลิปหัวข้อ แบบนี้หรือสไตล์นี้มาค่อนข้างนานแล้วนะคะ ซึ่งคลิปนี้นะคะ เราจะไม่ได้แบบว่า มันจะเป็นเหมือนแบบ ทำนายดวงทั่วไปเลยนะคะ ไม่ได้แบบว่าโฟกัสว่าจะเป็นเรื่องความรักนะคะ อาจจะสิ่งดีๆที่อาจจะเกิดขึ้นกับคุณ อาจจะเป็นเรื่องงานหรือเรื่องเงินก็ได้นะคะ หรืออาจจะเป็นเรื่องความรักก็ได้นะคะ ก็อยากให้เพื่อนๆลองสุ่มเลือก กองไพ่เลือกหน้าไพ่ดูนะคะ ว่าจะเป็นแบบสิ่งดีๆ สิ่งไหนที่จะเกิดขึ้นกับคุณนะคะ แต่เป็นเรื่องดีๆแน่นอนค่ะ ส่วนสัญลักษณ์นะคะ วันนี้แม่หมอเลือกเป็นไพ่ The Sun นะคะแต่จะแตกต่างกันไปนะคะ ทั้ง3ใบเนาะแม่หมอเลือกมา3ใบ ก็อยากให้เพื่อนๆนะคะ เลือก จากหน้าไพ่ The Sun เพราะว่าที่แม่หมอเลือกเป็นไพ่ The Sun เพราะไพ่ The Sun เนี่ยเป็นไพ่ The Best ของไพ่ทาโร่หรือไพ่ยิปซีนะคะ เพราะฉะนั้นมันก็จะเหมาะกับเป็นแบบสิ่งดีๆที่จะเข้ามาหาเราเนาะ เพราะฉะนั้นแม่หมอก็มี3แบบให้เลือกนะคะ วันนี้ก็จะเริ่มจากฝั่งนี้นะคะ เป็นกองที่1นะคะ เป็น The Sun กองที่1อันนี้เป็น The Sun กองที่2นะคะ กับน้องเหมียวน้องแมวนะคะ กับ The Black Cat นะคะ แล้วก็อันนี้เป็น The Sun กองที่3นะคะ ก็เช่นเดิมค่ะ กติกาของแม่หมอก็ให้เพื่อนๆนะคะ หลับตานะคะ ตั้งจิตอธิษฐานเนาะ ก็คลิปนี้ไม่ต้องนึกถึงใครนะคะ ให้แบบนึกถึงแค่ตัวเองนะคะ ให้ทำจิตใจให้ว่างนะคะ ลืมตาขึ้นมาก็ให้มองไปที่กองไพ่นะคะ ให้มองไปที่หน้าไพ่ The Sun ทั้ง3ใบ ถ้าหากเพื่อนๆรู้สึกว่า หน้าไพ่ใบไหนที่เพื่อนๆรู้สึกว่า มีพลังดึงดูดกับเรามากที่สุด หรือรู้สึกว่าชอบมากที่สุด ก็ให้เลือกกองนั้นนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเช่นเดิมค่ะ แม่หมอต้องขอกล่าวไว้นะตรงนี้นะคะ ว่าการทำนายดวงแบบนี้เป็นการรวบรวมพลังงานโดยรวมนะคะ อาจจะไม่สามารถตรงกับทุกๆคนได้นะคะ อยากให้เพื่อนๆใช้วิจารณญาณด้วยนะคะ ว่า ถ้าอยากให้เพื่อนๆเลือกรับไปแต่พลังงานบวกนะคะ การทำนายดวงการดูดวงการ ทำนายโชคชะตาเนี่ยแม่หมอมองว่ามันเป็นเหมือนไกด์ไลน์เป็น อย่างน้อยๆก็ทำให้เรา เป็น เขาเรียกว่ามีช่วยในการตัดสินใจอย่างเงี้ยค่ะ หรือเป็น guideline เป็นหรือเป็นแรงผลักดันเป็น แรงบันดาลใจเราให้ในการให้เรามั่นใจในการลงมือทำอย่างเงี้ยค่ะ แต่แม่หมอมองว่าไม่ว่าจะเป็นดวงหรือโชคชะตาก็ไม่เท่ากับ1สมองและ2มือของเราที่ลงมือทำอะค่ะ ถึงเราจะดูดวงไปแต่ถ้าเราไม่ลงมือทำมันก็ไม่สำเร็จนะคะ แน่นอนนะคะ เพราะฉะนั้นก็คือแม่หมออยากให้เพื่อนๆใช้วิจารณญาณนะคะ เลือกรับไปแต่พลังงานบวก ถ้าไหนฟังแล้วไม่เหมาะกับเราไม่ตรงกับเราไม่ต้องรับไปนะคะ ให้ถือว่าเข้ามาดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะคะ ก็ ถ้าหากเพื่อนๆนะคะ อยากได้คำตอบที่เฉพาะเจาะจงกับตัวเองก็ต้องดูดวงส่วนตัวเท่านั้นนะคะ ซึ่งแม่หมอจะให้ช่องทางในการติดต่อแม่หมอไว้ใต้คลิปนะคะ ถ้าหากเพื่อนๆคนไหนสนใจก็สามารถติดต่อสอบถามกันได้ค่ะ โอเคค่ะ ถ้าหากเพื่อนๆเลือกกองไพ่ได้แล้ว เดี๋ยวเราไปดูคำทำนายกันเลยค่ะ ไปค่ะ มาเริ่มกันกับเพื่อนๆกองที่1ของเรานะคะ กับหัวข้อของเราในคลิปนี้ก็คือสิ่งดีๆที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณในเร็วๆนี้ ในเร็วๆวันนี้นะคะ ก่อนอื่นเลยแม่หมอก็ต้องขอเช็คพลังงานโดยรวมของเพื่อนๆที่เข้ามาเลือกกอง ที่1นะคะ ว่าพลังงานจะตรงกับคุณไหมนะคะ The Chariot ค่ะ 8 ดาบ 1 ดาบ เพื่อนๆที่เลือกที่กองที่1นี่ต้องบอกว่า ไม่ธรรมดาเลยนะคะเนี่ยเป็นนักสู้ตัวยงเลยค่ะ เป็นคนที่แบบ เป็นคนที่หนักเอาเบา ต้องบอกว่าหนักเอาเบาสู้นะคะ เป็นคนที่มีความเป็นตัวของตัวเองสูงอะค่ะ เพื่อนๆเป็นที่เข้ามาเลือกกองนี้แม่หมอมองว่าคุณเป็นคนที่มีความเป็นตัวของตัวเองสูง มีความมั่นใจ เป็นนักสู้คนหนึ่งเลย เป็นคนที่ คือคุณมีจุดยืนเป็นของตัวเอง มีทิศทางเป็นของตัวเอง คุณเป็นคนที่ค่อนข้างจะ แล้วก็ไม่ค่อยชอบให้ใครมาควบคุมหรือ control อย่างเงี้ยค่ะ คุณจะชอบแบบว่าเลือกในทาง เลือกทางเดินของตัวเอง แล้วก็มีจุดหมายปลายทางที่แบบ ของคุณเองอย่างเงี้ย ไม่ชอบเดินตามใครหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่คุณเป็นคนที่มีความ วิริยะอุตสาหะนะคะ เป็นคนที่มีความพยายาม มีความอดทน แต่บางครั้งแม่หมอมองว่าคุณค่อนข้างจะเป็นคนที่ก็ เหมือนจะดูภายนอกเนี่ยดูเป็นคนที่เข้มแข็ง นะ แต่ภายในบางทีแม่หมอมองว่าบางทีคุณก็จะค่อนข้างจะเป็นคนที่ เหมือนแบบ ค่อนข้างจะวิตกกังวลน่ะเป็นคนที่มีความค่อนข้างจะมีความวิตกกังวล อยู่ภายในอยู่เหมือนกันนะคะ แล้วก็เป็นคนที่ต้องบอกว่า แม่หมอก็ต้องบอกว่าเป็นคนที่ เก่งอะมีความสามารถนะ เพราะว่า The Chariot นี่ก็ต้องบอกว่าเป็นนักสู้นักรบ หรือบางท่านเนี่ยอาจจะออกไปแนวแบบว่าทำงานอะไรที่ค่อนข้างเกี่ยวกับ ชีพจรรองเท้าเครื่องจักรเครื่องยนต์ หรือเป็นทหารตำรวจเป็นคนในเครื่องแบบอย่างเงี้ยได้หมดเลยนะคะ เหมือนแบบเป็นนักสู้นักรบอะไรประมาณเนี้ยเนี่ยก็คือแบบว่าได้หมดเลยอะค่ะนะ อันนี้ก็คือเป็นพลังงานโดยรวมนะคะของ เพื่อนๆที่เข้ามาเลือกกองที่1นะคะ โอเค แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ มาลุ้นกันว่าแล้ว สิ่งดีๆเรื่องไหนที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณในเร็วๆวันนี้นะคะ เริ่มจากไพ่5ใบแรกเลยนะคะ โอ้ยเพื่อนๆกำลังวิตกกังวลเรื่องอะไรคะเนี่ย9ดาบ เดวิล 10ถ้วยแล้วก็3ไม้เท้าแล้วก็5ถ้วย เอ้ย ขอโทษค่ะ อัศวินถ้วย จาก5ใบแรกแม่หมอมีความรู้สึกว่า มันอาจน่าจะเป็นไปได้สูงนะคะเนี่ยว่าจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องความรักนะคะ เพื่อนๆที่เข้า มาเลือกกองที่1เนี่ย อาจจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องความรัก อาจจะมีคนที่เข้ามามอบความรักให้นะคะ แต่แม่หมอมีความรู้สึกว่ามันอาจจะเป็นความรักที่ค่อนข้างจะทำให้เพื่อนๆคิดหนักหรือวิตกกังวลอยู่เหมือนกันเนาะอาจจะด้วยสาเหตุอะไรก็แล้วแต่นะคะ แต่แม่หมอมีความรู้สึกว่ามันน่าจะเป็นข่าวดีหรือสิ่งดีๆที่จะเกิดขึ้นกับคุณเนี่ย น่าจะเกี่ยวกับความรักนะคะ อันนี้ก็คือจาก5ใบแรกนะคะ เดี๋ยวแม่หมอจะเปิดเพิ่มอีก5ใบเนาะ อัศวินเหรียญค่ะ4ดาบ 7ดาบ โอ้ย The Lovers แล้วก็8ถ้วยค่ะ แม่หมอมีความรู้สึกว่าสิ่งดีๆที่จะเกิดขึ้นกับเพื่อนๆกองที่1แน่นอนเลยค่ะ แม่หมอมองว่าเป็นเรื่องความรักนะคะ คุณกำลังจะมีแบบ มีความรักที่เข้ามาค่ะ แต่ความรักในครั้งนี้แม่หมอไม่แบบไม่ฟันธงไม่ยืนยันนะคะ ว่าจะเป็นความรักที่แบบว่า จะแบบว่าไปได้ถึงระดับไหนนะคะ เพราะว่ายังแต่ก็มีสิทธิ์ลุ้นนะคะเนี่ย เพราะว่ายัง มี10ถ้วยอยู่ แล้วก็เนี่ยค่ะ อัศวินถ้วย แต่ที่แน่ๆแม่หมอมีความรู้สึกว่า มันน่าจะเป็นเรื่องความรักแน่นอน แต่แม่หมอก็ยังอยากเตือนเนาะ อยากเตือนว่าเพราะว่าเนี่ยมันเป็นมี The Devil มี7ดาบ อยากเตือนเพื่อนๆกองที่1ว่าให้ระวังมาว่า ให้ดูดีๆนะคะ กับความรักที่เข้ามา ให้สืบเสาะดีๆ ให้เช็คดีๆนะคะ ว่าเขาโสดจริงๆ หรือเขาโสดแล้วแน่นอนนะคะ เพราะว่ามันมีความรู้สึกเหมือนจะการเป็นแบบ นะคะ Devil เจ็ดดาบมันเป็นอะไรที่เหมือนแบบอาจจะเป็นชู้หรือเป็นรักแทรกรักซ้อนอย่างนี้ก็เป็นได้นะคะ เพราะมันมี Devil มีเจ็ดดาบมี The Lovers อย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ ปิดท้ายด้วย8ถ้วยอย่างเงี้ย เหมือนเขาแบบ เพิ่งหันหลังให้กับ ใครมาหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ถามว่าแบบให้เช็คดูดีๆนะคะ ว่าเขาจบกับทางนั้นเคลียร์เรียบร้อยแล้วหรือยังจบกันแน่จริงๆแล้วหรือยังอะไรอย่างเงี้ยค่ะนะ เพราะว่า ถ้าหน้าไพ่มันขึ้นอย่างเงี้ยแม่หมอก็ อยากเตือนให้เพื่อนๆแบบดูดีๆนะคะ แต่ว่าแม่หมอมีความรู้สึกว่านะข่าวดีหรือสิ่งดีๆที่จะแต่อย่างน้อยๆมันก็เป็นสิ่งดีๆอะค่ะ ความรักแม่หมอมีความรู้สึกว่าถ้าเรารู้จักรักรู้จักแบบ รู้จักที่จะรักอย่างเงี้ยมันก็เป็นเรื่องดีๆสิ่งดีๆแน่นอนนะคะ เพราะฉะนั้นนะสำหรับเพื่อนๆที่เข้ามาเลือกกองที่1เนี่ย แม่หมอมีความรู้สึกว่า เรื่องดีๆที่จะเกิดขึ้นกับคุณเนี่ย น่าจะเป็นเรื่องความรักแน่นอนนะคะเนี่ยอัศวินถ้วย ถือถ้วยมาแล้วค่ะ มีคนก็จะเข้ามามอบความรักให้กับ เพื่อนๆกองที่1แล้วค่ะ หลังจากที่อาจจะลาพักร้อนเกี่ยวกับเรื่องความรักมานานหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ <laughs> แม่หมอมองว่าตอนนี้ก็น่าจะมีแบบ มีใครแบบ อาจจะย่างกายจะเข้ามามอบความรักความรู้สึกดีๆให้เพื่อนๆของเราได้ รู้สึกกระชุ่มกระชวยกันแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นแต่ที่แน่ๆก็คืออย่างที่แม่หมอได้บอกไปนะคะ อยากให้ดูดีๆนิดนึงนะคะ ดูดีๆดูนานๆค่อยๆดูค่อยๆเลือกนะคะเพื่อนๆเนาะ โอเคค่ะ คลิปนี้อาจจะสั้นหน่อยเนาะเพราะว่า แม่หมอมองแม่หมอก็จะแบบ เอาแบบ ให้เพื่อนๆได้เห็นอย่างเงี้ยค่ะว่าน่าจะเป็นเรื่องไหนอะไรประมาณนี้เนาะเพราะว่าคลิปนี้มันไม่มีคู่กรณีค่ะ <laughs> ก็เลยอาจจะไม่ได้ขยายความอะไรมากอย่างเงี้ยค่ะเนาะก็โอเคค่ะเพื่อนๆขอบคุณนะคะที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้นะคะก็ถ้าหากเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแม่หมอในการทำคลิปต่อๆไปกันด้วยนะคะขอบคุณค่ะแล้วเดี๋ยวเราไปต่อกับเพื่อนๆกองที่2กันเลยนะคะ ตอนกับเพื่อนๆกองที่2ของเรานะคะ กับหัวข้อของเราในคลิปนี้ก็คือสิ่งดีๆที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณในเร็วๆวันนี้นะคะ ก่อนอื่นเลยนะแม่หมอก็ ต้องขอเช็คพลังงานโดยรวมนะคะของเพื่อนๆที่เข้ามาเลือกกองที่2กันก่อนนะคะว่าพลังงานจะตรงกับคุณไหมนะ ราชินีถ้วยค่ะ1ถ้วย แล้วก็8ดาบ แม่หมอมีความรู้สึกว่า พลังงานโดยรวมนะคะของเพื่อนๆที่เข้ามาเลือกกองที่2แม่หมอมองว่าคุณเป็นคนที่ อ่อนโยนนะเป็นคนที่ จิตใจดี เป็นคนจิตใจดีเป็นคนที่ ใจบุญนะคะแล้วแต่บางทีก็ค่อนข้างจะเซนซิทีฟในเรื่องความรักนะคะ ในเรื่องความรักความสัมพันธ์อะไรอย่างเงี้ย เป็นคนที่บางทีแบบว่า เป็นคนช่างสังเกตอะแม่หมอมีความรู้สึกว่าเพื่อนๆที่เข้ามาเลือกกองนี้เป็นคนช่างสังเกต แล้วก็เป็นคนที่ คือคำพูดของคุณอะแม่หมอมีความรู้สึกว่าคุณเป็นคนที่ คุณจะสามารถเป็นคนที่แบบมี คำพูดที่มันแบบว่าคุณจะสามารถพูดให้คนรู้สึกดีมาก รู้สึกแบบว่าเหมือนแบบว่าคำพูดคุณเยียวยาความรู้สึกคนได้เลยอะไรอย่างเงี้ย หรือคุณจะพูดให้คนรู้สึกแบบดิ่งรู้สึกแย่สุดเลยก็ได้อะไรเหมือนกันอย่างเงี้ย คือเป็นคนที่เหมือนแบบ คือคุณมีเป็นคนที่แบบขึ้นแต่เหมือนกับแบบว่าคุณก็ไม่ได้ใช้คำพูดแบบสุ่มสี่สุ่มห้าหรืออะไรอย่างเงี้ยนะ ก็ขึ้นอยู่กับว่าสถานการณ์และบุคคลอะไรอย่างเงี้ย แต่แม่หมอมีความรู้สึกว่าคุณเป็นคนที่เหมือนแบบมีเสน่ห์ในเรื่องคำพูดนั่นเองนะคะ แต่บางทีก็เป็นคนที่ค่อนข้างจะต้องบอกว่ามีความวิตกกังวลอยู่เยอะอยู่เหมือนกันนะคะ เพราะยังมี8ดาบขึ้นมาด้วยเนาะ เพราะฉะนั้นแม่หมอก็ต้องบอกว่า เพื่อนๆที่เข้ามาเลือกกองเนี้ย ดูรวมๆแล้ว แต่แม่หมอมองว่าคุณเป็นคนที่จิตใจดีค่ะนะ โอเคค่ะ อันนี้ก็คือพลังงานโดยรวมนะคะ ของเพื่อนๆที่เข้ามาเลือกกองที่2แล้วเดี๋ยวเรามา ดูกันนะคะว่า กำลังจะมีสิ่งดีๆ สิ่งไหนที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณในเร็วๆวันนี้นะคะ เริ่มกับไพ่5ใบแรกเนาะ The High Priestess 9เหรียญ 5ไม้เท้า 3ดาบ ว้าว The Wheel of Fortune แม่หมอมีความรู้สึกว่า สิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณน่ะ แม่หมอโฟกัสไปที่เรื่องเงินหรือเรื่อง อาจจะเป็นเรื่อง ทรัพย์สินนะคะ บ้านรถเงินทองได้หมดเลยนะคะ เป็นแบบแนวอสังหาริมทรัพย์อะไรอย่างเงี้ยได้หมดเลย ก็ต้องบอกว่ามีแนวโน้มไปในทางนั้นเลยนะคะ แล้วก็อาจจะเป็นอะไรที่มันเป็นเหมือนแบบอาจจะได้บางท่านอาจจะได้มาแบบลับๆนะ คุณอาจจะได้มาแบบว่าอาจจะได้มาแบบลับๆหรืออาจจะไม่ได้แบบว่า คือมันอาจจะแบบเหมือนแบบ เปิดเผยมากไม่ได้หรือ แต่ไม่ใช่ว่าคุณได้มาแบบไม่บริสุทธิ์นะคะ แต่มันอาจจะไม่ด้วยมีเหตุผลอะไรสักอย่างอย่างเงี้ย คุณอาจจะทำแบบว่าอาจจะไม่ได้ยังไม่อยากให้ใครรู้มากหรือมันจะเป็นเหตุผลส่วนตัวค่ะนะ ซึ่งแม่หมอมองว่าแต่ละคนก็อาจจะต่างเหตุผลกันไป แต่แม่หมอมีความรู้สึกว่าสิ่งที่คุณจะได้เนี่ย น่าจะเป็นเงินหรือ เรื่อง ทรัพย์สินนะคะจาก5ใบแรกเนาะแล้วอีกอย่างหนึ่งแม่หมอมีความรู้สึกว่าถ้าเพื่อนๆที่เข้ามาเลือกกองเนี้ยถ้าหากคุณมีการแข่งขันเกี่ยวกับเรื่องการงาน หรือการถกเถียงอะไรก็แล้วแต่แม่หมอมองว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันกำลังจะคลี่คลายแล้วเป็นไปในทิศทางที่ดีนะ คือถ้าคุณมีคู่แข่งคุณก็อาจจะชนะคู่แข่งหรืออะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวแม่หมอจะ เปิดเพิ่มอีก5ใบนะคะจะได้ขยายความเพิ่มนะคะ ว้าว3ถ้วยขึ้นด้วยค่ะ6ไม้เท้าอีก โอ้โห The World เพื่อนๆว้าว7ไม้เท้า โอ้โหปิดท้ายด้วยอัศวินดาบ ต้องบอกว่าเพื่อนๆคะ เพื่อนๆที่เข้ามาเลือกกองที่2นี่ สิ่งดีๆที่จะเกิดขึ้นกับคุณนี่ไม่หมอมองว่าไม่ธรรมดาเลยนะอาจจะเยอะกว่า หนึ่งอย่างด้วยซ้ำอาจจะมาทั้งเรื่องงานเรื่องเงินมันอาจจะสัมพันธ์กันนะคะมันอาจจะมาพร้อมกันเลยเนี่ย3ถ้วยการเฉลิมฉลองเกิดขึ้นแน่นอนเลยอะค่ะ6ไม้เท้า7ไม้เท้าเนี่ยแม่หมอมีความรู้สึกว่าถ้าเพื่อนๆคนไหนที่รองานก็มีสิทธิ์จะได้งานนะคะหรืออาจจะรอการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งซึ่งแน่นอนพอการได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งมันก็ไปสัมพันธ์กับเรื่องเงินอะไรอย่างเงี้ยแม่หมอมีความรู้สึกว่ามันสัมพันธ์กันนะเกี่ยวกับเรื่องงานและเรื่องเงินของคุณนะหรือเกี่ยวกับเรื่อง ทรัพย์สินอสังหาริมทรัพย์อะไรก็แล้วแต่นะมันสัมพันธ์กันนะคะเพราะฉะนั้นแม่หมอมีความรู้สึกว่า เนี่ยข่าวดีหรือสิ่งดีๆที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณในเร็วๆวันนี้ น่าจะเป็นเรื่องโดดเด่นที่สุดก็คือเรื่องเงินเนี่ยแหละค่ะนะเรื่องเงิน เรื่องงานเรื่องพวกเกี่ยวกับทรัพย์สินเรื่องอสังหาริมทรัพย์อะไรอย่างเงี้ยได้หมดเลยนะคะ อาจแม่หมอมองว่ามันมีเกณฑ์ที่จะได้การ เฉลิมฉลองเกิดขึ้นแน่นอนนะคะอาจจะเข้ามาแบบ ปุบปับเนี่ยค่ะอัศวินไม้เท้าควบม้ามาแล้วแบบเข้ามาแบบเร็วมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะนะแต่อาจบางทีในบางท่านเหมือนที่แม่หมอได้กล่าวไปตอนต้นเนาะมันอาจจะเป็นอะไรที่มาแบบลับๆหรือมาแบบอาจจะเป็นการสนับสนุนกันกับเราหรือมีใครบางคนที่เขาเข้ามาสนับสนุนเราแบบลับๆแบบช่วยให้ support ในอยู่หรือเป็น background ให้เราอย่างนี้ก็ได้ค่ะทำให้เราแบบว่าเป็น backup ให้เราแบบได้มีความก้าวหน้า นะในหน้าที่การงานก็เป็นได้นะคะหรือเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งรองานได้งานอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วพอมีงานก็มีเงินเข้ามาอย่างเงี้ยมันสัมพันธ์กันนะคะนะแต่แม่หมอเน้นไปเนี่ยหรือเน้นไปที่เรื่องเงินเรื่องอสังหาริมทรัพย์เยอะมาก กับเพื่อนๆกองที่2นะคะซึ่งแม่หมอมองว่าเนี่ยมันเป็นแบบ น่าจะเป็นสิ่งที่ดีๆมากๆเลยนะคะ ที่จะเข้ามาหาเพื่อนๆกองที่2ของเรานะคะ โอเคค่ะ แม่หมอก็ขออวยพรให้เพื่อนๆที่เข้ามาเลือกกองนี้โชคดีกันทุกคนนะคะ ขอให้สุขสมหวังกันทุกคน ขอให้ได้รับสิ่งดีๆ ข่าวดีหรืออะไรก็แล้ว แต่สิ่งที่เพื่อนๆรอคอยอยู่ก็ขอให้สุขสมหวังกันทุกคนเลยนะคะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้นะคะ ถ้าหากชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่หมอในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ แล้วเดี๋ยวเราไปต่อกับเพื่อนๆกองที่3กันเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ มาต่อกับเพื่อนๆกองที่3ของเรากันนะคะ กับหัวข้อของเราในคลิปนี้ก็คือ สิ่งดีๆที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณในเร็ววันนี้นะ ก่อนอื่นเลยแม่หมอก็ต้องขอเช็คพลังงานโดยรวมนะคะ ของเพื่อนๆที่เข้ามาเลือกกองที่3กันก่อนนะคะ ว่าพลังงานจะตรงกับคุณไหมนะ The Hermit ค่ะ 5 เหรียญ แล้วก็ 10 ถ้วยนะคะ พลังงานโดยรวมนะคะ ของเพื่อนๆที่เข้ามาเลือกกองที่3นะคะ แม่หมอมีความรู้สึกว่าคุณเป็นคนที่ชอบศึกษาหาความรู้นะคะ เป็นคนที่ใจเย็นรักสันโดษ เป็นคนรักครอบครัวด้วยนะคะ ของเพื่อนๆที่เข้ามาเลือกกองที่3เนี่ย แล้วก็แม่หมอมองว่าคุณเป็นคนที่ใจบุญ ใจดีใจบุญ แต่บางทีก็ต้องระวังเนาะ เพราะว่ามี5เหรียญเนี่ยบางทีความใจดีของคุณเนี่ยอาจจะช่วยเหลือคนอื่นจนตัวเองเดือดร้อนนะคะ เพราะฉะนั้นก็ต้องแบบว่า ต้องดูดีๆ หรือต้องแบบ ระวังตรงนี้ด้วยอะไร แต่ว่าแม่หมอไม่ได้หมายความว่าไม่ให้ทำหรือไม่ให้ช่วยหรือใครอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่บางทีเราก็ให้ดูคนดูอะไรอย่างเงี้ยค่ะนะ เพราะว่ายังไงก็ถ้าเราแบบว่าช่วยเราไม่เดือดร้อน ยังไงก็ให้ทำไปเถอะค่ะทำความดีไม่เสียหลายนะคะ แต่ว่าก็แค่แบบว่าให้ดูว่าเราทำแล้วเราไม่ทำให้ตัวเราเดือดร้อนแค่นั้นพอเนาะ แต่แม่หมอมองว่าเพื่อนๆที่เข้ามาเลือกกองนี้คุณเป็นคนจิตใจดีจิตใจดีมากเลยอะค่ะนะ เป็นคนใจบุญใจกุศล ชอบช่วยเหลือคนอื่นรักครอบครัวด้วยอย่างเงี้ยค่ะนะ อันนี้ก็คือเป็นพลังงานโดยรวมนะคะ ของเพื่อนๆที่เข้ามาเลือกกองที่3นะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า แล้วเพื่อนๆกองที่3เนี่ย สิ่งดีๆเรื่องไหนนะคะ ที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณในเร็วๆวันนี้นะ เรามาเริ่มกันกับไพ่5ใบแรกค่ะ The Hangman 7ดาบ 3ดาบ 5ถ้วย The World แม่หมอมีความรู้สึกว่า สิ่งดีๆที่จะเกิดขึ้นกับเพื่อนๆกองเนี้ยมันอาจจะเกี่ยวกับเรื่องการเจรจานะคะอาจจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องผลประโยชน์เรื่องเงินเรื่องธุรกิจหรือ อะไรประมาณนี้อะค่ะแม่หมอมีความรู้สึกว่ามันจะมีการที่แบบ สามารถพูดคุยต่อรองกันได้อย่างเงี้ยค่ะ มันอาจจะมี เนี่ยจาก5ใบแรกเนาะแม่หมอมีความรู้สึกว่าอาจจะเกี่ยวกับเรื่องแบบ เรื่องธุรกิจเรื่องการทำอะไรที่มันเป็นแบบว่าเป็นความลับหรือเป็นอะไรก็แล้วแต่เงี้ยแม่หมอมีความรู้สึกว่ามันอาจจะแบบว่ามันจะมีการที่เจรจาคือสิ่งดีๆที่เกิดขึ้นกับคุณอะถ้าคุณมีแพลนที่จะต้องไปต่อรองกับใครหรือเจรจาอะไรกับใครอะแม่หมอมีความรู้สึกว่าจะมีเกณฑ์นะจะมีเกณฑ์ที่จะสำเร็จอย่างเงี้ย นะแต่เดี๋ยวแม่หมอจะขอเปิดเพิ่มอีก5ใบนะคะ ซึ่งแม่หมอมีความรู้สึกว่าเนี่ยสิ่งที่แบบจะเกิดขึ้นกับคุณอ่ะมันอาจจะเหมือนแบบว่าคุณอาจที่ผ่านมาคุณอาจจะเหมือนแบบว่าผิดหวังมาหลายครั้งแล้ว กับเรื่องนี้อย่างเงี้ยมันอาจจะเป็นเรื่องไหนก็ช่างที่คุณเหมือนคุณรอคอยอยู่แล้วคุณผิดหวังมาตลอดอย่างเงี้ยไม่สำเร็จไม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะจนคุณรู้สึกเหมือนแบบเนี่ยเหมือนอยากจะทำใจละแม่หมอมีความรู้สึกว่ามัน จะ อาจจะสำเร็จได้นะคะ เดี๋ยวลองเรามาเปิดเพิ่มอีก5ใบเนาะ7ถ้วย2ดาบ 7ไม้เท้า ราชินีเหรียญ ค่ะแล้วก็ปิดท้ายด้วยอัศวินดาบ แม่หมอมีความรู้สึกว่า น่าจะเป็นเรื่องในเรื่องสิ่งที่คุณเคยผิดหวัง หรือเคยแบบว่าเคยคาดหวังคาดฝันวาดฝันไว้หรือคาดหวังไว้แล้วคุณก็ผิดหวังมาตลอดหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะมันอาจจะเป็นแต่ละท่านแต่ละเคสก็อาจจะต่างเรื่องกันนะคะบางท่านอาจจะเป็นเรื่องความรักบางท่านอาจจะเป็นเรื่องการเงินหรือธุรกิจหรืออะไรก็แล้วแต่อย่างเงี้ยค่ะหรืออาจจะเป็นเรื่องสุขภาพก็เป็นไปได้ด้วยนะคะ คือที่ผ่านมาอาจจะแบบว่าอาจจะผิดหวังหรืออาจจะไม่ได้แบบมันยังไม่ดีขึ้นหรืออะไรอย่างเงี้ยแม่หมอมีความรู้สึกว่ามันจะมีเกิดความจะมีการตกลงกันได้และมีความก้าวหน้าเกิดขึ้นนะคะสิ่งดีๆสิ่งนี้ที่มันจะเกิดขึ้นกับคุณนะเหมือนแบบว่าสิ่งที่ผ่านมาเหมือนคุณเคยแบบว่าเคยหวังแล้วก็ผิดหวังเคยวาดฝันไว้แล้วก็ยังแบบฝันก็ไม่เป็นจริงอ่ะแม่หมอมองว่าตอนเนี้ยเดี๋ยวมันจะเป็นจริงได้แล้วนะคะเพราะราชินีเหรียญขึ้นเนี่ยราชินีเหรียญเขาก็แบบ อาจจะเป็นอะไรที่แบบว่าไม่ได้หวังฝันลมๆแล้งๆอีกต่อไปอย่างเงี้ยค่ะฝันที่เป็นจริงอะไรอย่างเงี้ยก็เพราะว่าแม่หมอมองว่าเนี่ยถ้า7ถ้วยมันก็คือแบบคนที่ยังบางทีก็อาจจะยังแบบ วาดฝันอยู่หรืออาจจะยังอยู่ใน ยังตัดสินใจไม่ได้หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะยังไม่รู้จะไปทางไหนหรือเลือกทางไหนดีแม่หมอมีความรู้สึกว่าเดี๋ยวมันจะ เกิดความชัดเจนขึ้นนะคะเกิดมีความแบบว่า success หรือไปอีกขั้นตอนได้อย่างเงี้ยค่ะนะเหมือนที่แม่หมอบอกไปว่ามันจะมีการเหมือนแบบว่าพูดคุยตกลงกันได้หรือเราอาจจะได้แบบรับข่าวที่มันแบบว่า ในข่าวในที่เรารอคอยในคำตอบที่เรารอคอยอะไรอย่างเงี้ยอย่างน้อยๆเราก็รู้แล้วว่าเราจะไปได้อีกขั้นหนึ่งหรือจะไปเป็นในขั้นตอนต่อไปหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ นะแม่หมอมีความรู้สึกว่า เพื่อนๆที่เข้ามาเลือกกองที่3เนี่ยสิ่งดีๆที่จะเกิดขึ้นกับคุณก็คืออาจจะเป็นสิ่งที่ผ่านมาคุณผิดหวัง มาตลอดหรือคุณกำลังรอคอยที่จะได้รับข่าวหรืออยากให้มันแบบดีกว่านี้อย่างเงี้ยค่ะแม่หมอมองว่าเนี่ยแหละ มันกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณแล้วก็มันจะแบบ ทำให้คุณรู้สึกว่า คุณได้ไปต่อหรือไปอีกขั้นหนึ่งอย่างเงี้ยค่ะหรือฝันที่หรือสิ่งไหนที่คุณหวังไว้คุณฝันไว้มันจะเป็นเหมือนแบบฝันที่เป็นจริงอะไรอย่างเงี้ยค่ะจากที่คุณเคยผิดหวังมาหลายๆครั้งแต่ตอนเนี้ยเหมือนแบบ รอบเนี้ยจะไม่ผิดหวังแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะประมาณนี้นะคะเพื่อนๆที่เข้ามาเลือกกองที่3เนาะ อันนี้ก็เป็นการแบบรวบรวมพลังงานโดยรวมนะคะเพื่อนๆแม่หมอก็ อย่างที่ได้บอกไปตั้งแต่ต้นคลิปนะคะว่าก็พลังงานโดยรวมโปรดใช้วิจารณญาณอาจมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะคะ ก็ขอให้เพื่อนๆเลือกรับไปแต่พลังงานบวกแล้วก็ขออวยพรให้เพื่อนๆที่เข้ามาเลือกกองนี้โชคดีกันทุกคนนะคะขอให้ได้รับแต่สิ่งดีๆได้รับข่าวดีแล้วก็ได้รับสิ่งที่ รอคอยและ คาดหวังไว้ก็ขอให้สุขสมหวังกันทุกคนค่ะ ถ้าหากเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแม่หมอในการทำคลิปต่อๆไปกันด้วยนะคะ แล้วก็ ยังไงก็ ฝากติดตามคลิป ต่อๆไปของแม่หมอกันด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้แม่หมอก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ค่ะขอบคุณค่ะเพื่อนๆบ๊ายบายค่ะ